มามากินทาโกะกันจ้ามื้อนี้เด็กน้อย คิดอยากกินทาโกยากินัดจังก็เลยจัดการ ได้ทาโกะมาเต็มถ้วยเลย พร้อมอุปกรณ์ ไอ้ปิ้งแนวทอดทาโกะ หมักน้ำทาโกะหม้อหนึ่งใหญ่ๆเลยจ้ะ <laughs> เต็มเลย คราวก่อนเฮ็ดกินได้กินนิดเดียว คราวนี้นัดจังจัดหนักเลยเนาะ มากินนำกันกับเด็กน้อยจ้ามื้อนี้ แหน่นัดก็ใส่ทาโกะเข้าไปแล้วค่ะ ทาโกยากิ มื้อนี้มีปาร์ตี้ บ่ทันได้ ทันได้สุกปานใด มันน่าจะเฮ็ดอันนี้ได้อยู่เดะนะ เดี๋ยวนัดมื้อหลังจะลองเฮ็ด ไอ้ขนมครก แม่นบ่ขนมครกหลุม หลุมทอดพอดีเลยจ้ะ เดี๋ยวมื้อหลังหาแป้งมาเฮ็ดขนมครกให้คิดอยากแหม เด็กน้อยอยากกินทาโกะ ทาโกยากิ แต่นัดบ่อยากกินเดะนัดอยากกินขนมครกบ้านเราแหม <laughs> คือสิ อ้ายบ่ได้กินโดนแล้วเดะไอ้ขนมครกนะ คือกันคัก ยังบ่สุกยังบ่สุกอะมีทาโกแบบหั่นใส่เต็มที่เลยจ้ะมื้อนี้ เพราะว่าเฮ็ดกินเอง ทอดได้ประมาณสามเทื่อ สงสัยอิ่มแอแอแปแน่ๆเลยเด็กน้อย น้ำมันกำลังร้อนจ้ะ แต่ยังบ่ทันได้ ยังบ่ทันได้สุกแป้ง แป้งก็ได้ที่แล้วจ้า พร้อมกลับได้แล้วเนาะ น่ากินไหม น่ากินไหม น่ากินมากเลยค่ะ เฮ็ดง่ายๆจ้ะ ไอ้แป้งก็ซื้อตามร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป ส่วนทาโกะก็เหมือนกันเนาะ เราก็ใส่ไข่ใส่น้ำ แล้วแต่ถ้าเกิดแป้งหนึ่งร้อยกรัม เราก็ใส่น้ำสาม สามร้อย มิลลิลิตร แล้วก็ใส่ไข่หนึ่งฟองเนาะ แล้วก็ตามชอบเลยใส่ผัก ใส่ผักหอมแล้วก็นี่ล่ะ ไอ้เขาเอิ้นอิหยังล่ะบ้านเรานี่ล่ะ นี่ล่ะบ้านเรามัน เพิ่นเอิ้นอิหยังวะ โอ๊ยนัดก็ลืม บ่ได้กินโดนแล้ว ใบผักแป้น เออ นี่ นี่ล่ะก็ใบผักแป้นจ้ะ อืม แต่ว่ากระทะนี่บ่ต้องใช้น้ำมันเด้อค่ะ เพราะมันเป็นเทฟลอนอย่างดี แต่นัดใช้ <laughs> นัดใส่น้ำ น้ำมันแหน่ เพราะว่ามันจะได้กรอบๆเนาะ กรอบๆนิดๆ แหม เสร็จแล้วทาโกยากินัดจังเนาะ มากินนำกันจ้ากับเด็กน้อย แต่ต้องทอดอีกนะเนี่ย นัดเอาไฟลงแล้ว ง่ายๆสไตล์ ไม่ยุ่งยาก เดี๋ยวเด็กน้อยมากินให้เบิ่งจ้ะ <laughs> มากินนำกัน บ่แม่นมากินให้เบิ่ง สุกหมดแล้ว ทาโกะ อ้าย เอกิตา อะไรอยู่ไม่มาล่ะคะ เด็กกิตากะลาเอาออก เอาออกได้นะคะ ทาโกะ ทาโกะ ทาโกยากิできたかな？
カステラ今度やって、カステラ。
何買ってら？
カステラ。
お菓子？
うん、カステラ。おか、マリちゃんに聞きなよ、マリちゃん。マリちゃんわかるよ。
わかったよ、カテラね。
うん、これできるよ、鉄板で。
ああ。
え？
อิตาดากิมัสมะ
まだ食べてないの。
ได้ได้กินแต่เหรอ กินได้แล้วค่ะ ระวังนะคะร้อน
あれあれは
อะไร
ほら、あの。
อืมอร่อยไหมทาโกยากิแม่
なあ、あ
ปิดไฟเหรอ
อืม
ปิดไฟเหรอ
เปิดแล้วค่ะ อ๋อตะโกะตกแล้ว <laughs> ไม่รู้เรื่องอีกนะมีเอ้ยโอ้ยจี
うん。
อร่อย อร่อยค่ะ
ไฟยังเปิดอยู่ใช่ไหม
เปิดไฟแล้ว
それ何？
オリーブオイル。
ダイエット？
違うよ。แม่เปิดให้หน่อย
ยูจังไม่มากินเหรอคะมิยูจังย่นแหนอืมโอ้ยชีของมารีทำน่ากินน่ากินของมารีจังทำน่ากินน่ากินนะ มีมีจังมาด่าหนอ ยังไม่ทำ ปาร์ตี้ปาร์ตี้กินเยอะๆ
ジュース。あ、お水。
ว้าวชีเดชาเดี๋ยวกินให้หมดแล้วก็ทำอีกนะ
コーラ。
เอาออกจากไอเนี่ย อืมทาโกะใส่หรือยัง ของมี่ไม่เอาทาโกะใช่ไหมคะ
もしかして間違い電話が関係あるんですかね。新手の詐欺とか。
でも旅行中の観光客にその手口はあまり使わないんじゃないかな。
うん、それもそう。
やつがボンと取ってダッシュでギャンと逃げてったとか。
ใส่ทาโกะให้หมดสินะ เดี๋ยวทาโกะจะ อ่า ไม่เข้าแป้ง
入れないでな。ここの。
ทำเองเลย เดี๋ยวพาไปขายทาโกะเมืองไทย <laughs> ใช่ป่ะ
ううん。
เดี๋ยวแม่พาไปถ่าย เดี๋ยวพาไปขายทาโกะที่เมืองไทยเนาะ ชอบกินทาโกะ ยูจังชอบกินทาโกะ
確かに財布を盗んでじゅうびょうで隠れられるような場所はなさそうですね。
間違えて入れちゃった。
こうなると
ごめん。
神隠しってやつですかね。なんかとんでもない力が働いちゃったみたいな。
隣に置いとくよ。いや、タコここに置いて。
いや、とんでもない力。とんでもない。とんでもない。とんでもない。そうか。
どうしたんですか？
มาริมาดะ ยังไม่เหลือง
ไม่ใช่ให้ทำเป็นแบบนี้
ถ้าไปถ้าทำแบบนั้นยังไม่เหลืองนะมันขึ้นยาก
ไม่ใช่ให้มันขึ้น
この中にいます。犯人は
あなたです。
やっぱり。
そう。奴ならじゅうびょうもあれば箱から財布を盗んで飛び去ることも可能。
そう、犯人はカラス。人間には不可能なたったじゅうびょうの犯行もカラスにとってはお手の物。だがカラスが犯人と分かったところで。
仮にカラスが犯人だとしても、どうやって財布を取り返すんですか？どこに行ったかもわからないじゃないですか。
はい、いいアイデアがあります。私に任せてください。
ほら、สีสวยไหมน่ะ
อืม อืม โดนน้ำมันกลมก็สวย ไฟแม่ปรับเท่าไหร่ อืม สองร้อย อ่า ดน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 ตาไปเตะ มีอีกนะเนี่ย แป้งยังมีเหลืออีกจ้ะ ทาโกะก็ยังเหลือ อันนี้จะกินทั้งคืนนะนะ อาหารเย็นแล้วเลยมื้อนี้ ทาโกยากิ
突破してません。してません。カラスさんのところでちゃんと出しましょうね。出店を立ってカラスが財布を持って買い物したところを捉えた。これ、これないない、これない。お買い物しに来ました。違います。違う。芸人チーム違う。違う。さあ、カレンダーの方ですね。
カラスの鳴き声を真
ということを突破した人はいるのか、突破の瞬間を見てみましょう。
ううん。また。いい、ひっくり返そう。
カラスから財布を取り返した
兄ちゃん、この
お見事な突破方法とは。
ろろっつ、むっついいのだからさ、自分でやる。
あ、